ตามโค้งสุดท้ายปู่กระเบื้องแตกนะคะท่านผู้ชม แต่ตองวดกะปล่อยไปแล้วเนาะค่ะแต่ว่าโค้งสุดท้ายเดี๋ยวเรามาฟังน้ำกันนะคะ ว่าปู่เพิ่นจะ ได้ตัวเลขตัวใดนะคะ ตองวดปูไห่เนาะค่ะสามตัวเม็ดเดียวนะคะสองแปดหนึ่งนะคะ ท่านไหนที่ได้รับชมคลิปนะคะ ก็จะได้ตัวเลขแนวทางตองวดปูไปแล้วเนาะค่ะ ปูไห่สองแปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดศูนย์เนาะค่ะ แต่โค้งสุดท้ายปูนะคะ ปูยังจะย้ำตัวเก่าบอเดี๋ยวเฮา มาฟังน้ำกันนะคะท่านผู้ชม สวัสดีคุณสองวานะคะ คุณวิราสวัสดีนะคะ เดี๋ยวนะคะแอร์ก็จะ ต่อสายเลยเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะคะ เนาะ สองโมงกว่าจะสามโมงแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าตัวเลขปู่ก็ปล่อยไปแล้วนะคะ แต่ว่าโค้งสุดท้ายปู่ยังจะย้ำตัวเก่าบอนะคะเราก็ต้อง ฟังจากปู่น้ำกันนะคะ กรารนมัสการค่ะ ปู ปูกระเบื้องแตกมันบ่จ้า จ้ามลทกาญ พารวยได้อจ้าปู อ่าบ่ได้ไปตามโค้งสุดท้ายปูก็เล่น เอฟ ซี เพิ่นถามหลายก็ได้ได้โทรหาปูจ้า ปูโค้งสุดท้ายปูยังเป็นตัวเก่าบ่จ้า
แปดหนึ่งที่เขาเนี่ย
ตัวไหนก็ค่ะปู
มันจะเป็นหนึ่งแปดนะ มันหนึ่งแปดหนึ่งนะบัด
อ๋อตอนต้องวัดปูให้สองแปดหนึ่ง
เออตรงนี้มันเป็นรับไว้เพียงห้าหนึ่งแปดนะ
อ๋อกันต้องกลับหนึ่งแปดน้ำมันจะเป็นหนึ่งแปดมันบ่ค่ะ
มันเป็นห้องกันเออเป็นห้องเป็นห้อง
ค่ะปู อ่าล่างล่ะค่ะปูล่างยังตัวเก่าบ่จ้า สัญญาณสัญญาณบ่ดี <laughs> สัญญาณขาดขาดหายหาย ปูจ้า
อ่านี่อยู่
ค่ะไอ้สัญญาณมันขาดขาดหายหายเนาะค่ะและส่วนส่วนล่างล่ะเดี๋ยวจ้าปู
เป็นร่างนี่มันกินมากแบบนี้นะมันกินมากโดนมันเป็นหาเด้อ
เป็นจังไดค่ะ
แบบหาก้อน ไปแล้วมันห้อง มันห้องห้อง
บ่ได้ยินเลยค่ะปู
เยอะก็อย่างนี้
มันมันสัญญาณมันขาดขาดหายหายไหมจ้า
เจ้าอยู่ ผมข่อยก็อย่างนี้
อ๋อแต่ว่าปูได้ยินชัดบ่จ้าอันนี้เป็นเสียงขาดขาดหายหายจ้า
จัดอยู่ เออ
ค่ะตอนนี้ชัดแล้วจ้าปู
การซึม
ค่ะ
อืม
เป็นล่างนี่เป็นปริศนาติจ้า
ว่าจิตนามันเป็นตัวขึ้นกัน
อ๋อเป็นโตเลย
เออ
โตได้จ้าปู
อยากมาใช่ไหม
แปดห้า
เออ
โตเดียวบ่ค่ะ
ตัวตัวเดียวตัวเดียว
อืม
เราจะเอาไว้จะตัวเก็บไว้ที่เราเด้อ
อันใดก็จ้า
เก็บเอาไว้ที่เราเด้อเพราะไม่ได้กินเนื้อเขาเก็บ
หกเจ็ดบ่ทีม
บ่มันไม่ได้
จ้า
ไม่บอก
แต่ว่าแต่ว่ามือนี่ตอนโค้งสุดท้ายนี่คือเพิ่มแปดห้าเข้าไปน้ำแม่นบ่จ้า
เดือนเดือนแต่หา
ค่ะ
แล้วเลยผลตัวเก่า
เลขบนบ่เปลี่ยนยังสองแปดหนึ่ง แต่ว่าให้กลับแปดหนึ่งหนึ่ง
บ่แม่น มันเป็นหลักร้อยมันเป็นหลักร้อย เป็นหลักร้อย
อันใดก็จ้า
หลักร้อยมัน
หลักร้อยเป็นตัวใด
หลักร้อยมันเป็น หลักร้อยมันเป็นห้าแปดนี่เนาะ
อ๋อหลักร้อยเป็นห้า ห้าหนึ่งแปด
เออมันเป็นหลักมันห้าสองเนี่ย
ค่ะ
อ่าอันนี้ผมว่ามันว่าว่าจับแบบนี้เนี่ยไอ้ตัวมันนี่ขึ้นมาแปดแปดนี่เท่านั้นนะ
โตปูเน้นหนึ่งแปดเท่านั้น
เนี่ยมันไม่เป็นเนี่ยสามตัวเนี่ยผมว่าเนี่ยสามตัวมันติดบ้างกันผมเล่นได้กูหลังกันนะ
อ๋อปูสิเน้นหนึ่งแปดแปดหนึ่งพิเศษเลยเนาะค่ะ
เออพวกไอ้พวกเดี๋ยวสู้มาร่วมกันเด้อ
จ้า
ไอ้ตัวนี้ก็เพื่อกับแล้วแก้มัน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 ไปนี่นี่กัน
ค่ะ
เออ
อันนี้คือปูนิมิต
ที่ได้มันจะไพ่ไปมันก็คิวปุ๊บมันก็คิวของมันนะใช่
ค่ะ
เออ
อันนี้เป็นปูนิมิตเนาะจ้า
ที่ได้ทุกคน เด็กนี่ไม่ต้องเห็นอะไปร้อยมากคนเรียกครับ
ค่ะ
เออ เจ้าเจ้าอัดคลิปนี่บอก
อัดอยู่จ้าไล่สดได้จ้าตอนนี้ปูเพราะว่าย่าน เอฟซีเพิ่นบ่ทัน
เออ เออเพราะว่าจังที่ อันอัดเพื่อนประโยชน์ฟังฟังเลขคนนั่งเป็นที่
ค่ะ
ช่วงตีสอง เออถึงมาแล้วมันก็ลอยขึ้นมาเลขเลขล่างลอยขึ้นมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
ลอยก็ขึ้นมาแปดหา
ค่ะ
บัดบ้านโดนประมาณเจ็ดนาทีนี่เหลือเลข บนมันก็ลอยขึ้นมาห้า
อ๋อจ้า ประมาณตีสองปูน
มันโบราณว่าเลขฝันเป็นปัญหาเนี่ย
ค่ะ เป็นเลขนั่งสมาธิเราลอยขึ้นมาเห็นเป็นตัวเลขเลยเนาะจ้าปู
เออแม่นแม่นแม่นแบบนี้เลยฝัน ฝันฝันคือว่าฝันนี่นะ
ค่ะ จ้า
ฝันเห็นเป็นตัวคือเห็นเป็นตัวจริงนะฝันของออกขึ้น
ค่ะ อันนี้ปูเห็นเป็นตัวว่าได้ฝันว่าต้องแปลปริศนาเลยเห็นขึ้นมาเป็นตัวเลขเลย
บ่ได้แปลที่นะคันคันก็ยีพวกผู้ฝันไอ้ผู้เจ้าก็ตีหลายตัวแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ฝันเห็นมีตะป่านะมีตะป่าดุมีตะป่านี่แล้วคันฝัน
เอา
เห็นน้ำตัวน้ำยังมีตะป่านี่นั่นแหละ
ค่ะ
ผมฝัน นะ
ก็เอาตัวที่ปูเห็นนี่ล่ะจ้า
มันบ่เป็นตัวมันบ่เป็นตัวก็บ่ตีปัญหาให้เนาะ
ค่ะ
ตีก็ตีแบบนี้แบบที่เราเห็นป่าต้นน้ำ
ค่ะ
มันจะตีตัวเดียว
เน้นๆบนของปูก็คือหนึ่งแปดแปดหนึ่งเท่านั้นเนาะจ้าขันสองตัว
เงินเงินเงินตัวเดียว
จ้าแต่สำหรับสาย
คือหนึ่งแปดเรื่องไหนก็ได้ซื้อครับแบบแปดนี่คือเอาจริงนะ
จ้า สำหรับสายวิ่งสายรูดเดี๋ยวจ้าปู วิ่งบน
เรื่อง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 แปดที่เราเนี่ยมาให้แปดตัวเดียวนะคนเนาะต้องไปเอาไรเพื่อนเราไม่ได้ง่าย
จ้า ล่างเดี๋ยวค่ะ
ร่างนี้ตอนกระบอกมันต้องมือว่างอยู่เนี่ยกระบอกมันวิ่งเก็บเนี่ย
จ้าล่างนี่เจ็ดเนาะจ้า
เออคอยขั้นต้องให้แปดนะแปดมันถึงมาแก่นะ
ค่ะ
เออ
ตัวปูมั่นใจนี่ก็คือแปด
แม่น
ค่ะ
คันเรื่องบนทั้งล่างมัน ขึ้นหลายผมชื่อถ้าบนก็คือบนนี่นะค่อยๆค่อยๆนะ
จ้ะสำหรับปูนี่คือบนเป็นบน
ชื่อทั้งบนทั้งล่างมันก็บ่ได้กำไรหลายเนี่ย
ค่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่างไปเลยเนาะค่ะ
ผมก็จับเอาตัวชื่อบนทั้งล่างนี่ก็ได้อีกกัน แล้วก็ให้แปดตัวเดียวเลย
ค่ะ
เนี่ย
อ่ะนี่เป็นโค้งสุดท้ายของปูแล้วเนาะจ้า
ก็แล้วก็ผมว่าเปลี่ยนไม่หรอกเลขบนก็ยังมาเปลี่ยนไปไหนไป
<laughs> จ้าปูอ่ะนี่ก็เป็นเลขนั่งสมาธิได้เป็นโตเลยเนาะจ้าบ่ต้องไปตีความฝันบ่ต้องไปนี่มันสิได้เลขหลายโต
บ่บ่บ่มีความฝันบ่ต้องแก่ยังบ่ต้องแก่ยัง
ค่ะ ขึ้นมาเพิ่นเฮ็ดให้เห็นเป็นโตเลย
อ่า
จ้าปู
เออ
ค่ะปูกับบ่รบกวนปูแล้วเนาะจ้า
เออเอาเอา
จ้าปูกราบนมัสการค่ะ
เออจะเป็นพ่อ
สาธุสาธุจ้า อ่ะเป็นโค้งสุดท้ายปู่กระเบื้องแตกนะคะ อ่ะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะจ้าเสียงนะคะเสียงอาจจะขาดขาดหายหายเนาะค่ะสัญญาณปูเพิ่นบอกว่าตอนนี้ครึ้มอากาศมันครึ้มฝนสิตกเนาะค่ะ อยู่ทางวัดปูนะคะ กะอาจจะได้ยินบ่ชัดเจนเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี บางท่านนะคะแต่ว่าช่วงท้ายๆก็จะชัดอยู่เนาะจ้ะช่วงแรกๆน่ะเสียงขาดขาดหายๆตะกุกตะกักแอดก็บ่ค่อยได้ยินบัดนี้ช่วงท้ายมากอะได้ยินชัดเนาะค่ะตัวเลขได้ยินชัดเลยนะคะสำหรับ แนวทางของปูนะคะ อ่ะเตรียมจดเลยนะคะเตรียมจดเตรียมแคปนะคะ ปู่กระเบื้องแตกนะคะโค้งสุดท้ายเป็นไหวิ่งบนแปดวิ่งล่างเจ็ดเนาะค่ะ สามตัวนะคะแต่ปูเพิ่นไหตองหวัดผมคือสองแปดหนึ่งแต่เมื่อคืนนี่ล่าสุดเนาะค่ะช่วงประมาณตีสองปูว่าปูนางสมาธิเลขมันลอยขึ้นมาเลยนะคะ สามตัวน่ะลอยมาห้าหนึ่งแปดเนาะค่ะ ปูเพิ่นก็จะมั่นใจ หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่ปูเพิ่นมั่นใจเนาะค่ะ แต่แอดก็ตัดให้นะคะในสองแปดหนึ่งตั้งแต่ตองวดนั้นก็จะมีสองแปดสองหนึ่งนำเด้อจ้ะแต่ว่าโตปูเพิ่นฟันให้นะคะก็คือหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะสำหรับล่างนะคะสำหรับล่างเนาะค่ะปูเพิ่นให้วิ่งเจ็ดนะคะ และ จับคู่นะคะ ปูเพิ่นให้ก่อนเนี่ยก็คือหกเจ็ดกับสี่เจ็ดนะคะกันไว้ก็คือสี่เจ็ดนะคะตัวเดียวเม็ดเดียวก็คือหกเจ็ดกันไว้สี่เจ็ดแต่เมื่อคืนนี่คือว่าเนาะค่ะปูเพิ่นว่านั่งสมาธิเลขมันลอยมาแปดห้านะคะลอยมาก่อนแปดห้านะคะแล้วก็ตามมาด้วยห้าหนึ่งแปดเนาะค่ะอันนี้คือโค้งสุดท้ายปู่กระเบื้องแตกนะคะอ่ะ เตรียมแคปนะคะ นี่เนาะค่ะ ตัวเน้นนะคะแอดจะระบายสีนะคะสีให้มันเข้มให้มันเด่นเนาะจ้ะ ตัวที่ปูเน้นนะคะแต่ เอฟ ซี อาจจะบ่มักตัวที่ปูเน้นอาจจะมักสองแปด หรือว่าสี่เจ็ดก็ได้เนาะค่ะหรือว่าสองหนึ่งนี่เนาะจ้ะ เป็นแนวทางนะคะปู่กระเบื้องแตกนะคะอันนี้คือ โค้งสุดท้ายนะคะมือนี้เลยสดสดร้อนๆที่วางเพิ่งวางสายจากปู่เนาะค่ะ แต่ผู้ใดยังมักชุดแรกอยู่กะพิจารณาเอาเนาะค่ะอันนี้จะเป็นชุดแรกที่ไปตามต่องวดเพราะปู่เพิ่งก็บอกอยู่ว่า เลขปูมันจะแม่นตอนต่องวดกับตอนโค้งสุดท้ายเนาะค่ะแต่สองแปดหนึ่งปูก็ยังย้ำคือเก่าแล้วก็วิ่งแปดนี่ก็ยังคือเก่าแต่ว่า ปูจะเปลี่ยนล่างเปลี่ยนแค่ล่างเนาะค่ะ คันเพิ่มล่างเข้าไปอีกห้าศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่ก็บ่หลายก็จะมีเลขอยู่นะคะถ้าถ้าเรารวมเนาะ ถ้าห้องรวมเอาไปร่วมกับโค้งสุดท้ายนี่เนาะจ้ะนี่ มันก็จะมีหกเจ็ดแปดห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์เนาะค่ะถ้าเอามาร่วมนะคะเพราะว่า <coughs> ปูเพิ่นบอกอยู่แล้วว่าเลขปูบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะจ้ะ อ่ะนี่ก็เป็นแนวทางปู่กระเบื้องแตกนะคะอ่ะสวัสดีนะคะคุณวีระคุณอนงนะคะสวัสดีทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจแอดนะคะตัวเลขแนวทางปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะปูเพิ่งกะให้มาแล้วนะคะโค้งสุดท้ายเมื่อคืนนี่ตีสองนางสมาธิเนาะค่ะเลขนะคะสองตัวลอยมาก่อนเนาะค่ะก็ต้องไปตีไปแปลยากลอยมาเป็นตัวเลยปูว่าเนาะค่ะลอยขึ้นมานะคะแปดห้าเนาะค่ะแปดห้าแล้วก็ สามตัวนะคะลอยมาน้ำกลเลขแปดห้านั่นก็จะเป็นห้าหนึ่งแปดเนาะค่ะ บนปูเน้นเน้นคือหนึ่งแปดแปดหนึ่งส่วนล่างแปดห้านะคะแล้วก็หกเจ็ดเนาะค่ะกันไว้ก็คือสี่เจ็ดนะคะ คุณอนงมีของพระอาจารย์ลินไหมคะพระอาจารย์ลินนะคะก็คือว่านะคะถ้าจะพูดโดยตรงตรงๆปูเพิ่นบ่ได้ให้ตัวเลขเนาะค่ะแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาที่นับถือปูก็สิจับเอาคำเว้าปูเนาะค่ะ หรือว่าหลักกิโลที่อยู่ในวัดนะคะวัดปูนั่น อ่ามา เป็นตัวเลข เสี่ยงโชคหรือบางคนที่นำเงินไปถวายปูปูเพิ่นก็จะขึ้นให้เป็นเงินขวัญถุงแล้วก็เพิ่นจะพากันจับเอาเลขท้ายนะคะเลขท้ายเนาะ เลขท้ายของเงินนะคะ อันนี้กับ พระสำหรับพระลินนะคะ แต่ว่ามือที่แอดไปเนาะค่ะอันนี้ก็ถ้านะคะเดี๋ยวขอย้ำก่อนขอบอกก่อนได้จาก เอฟ ซี สำหรับ เอฟ ซี ที่ ว่า ขอเลขพระลินเนาะค่ะ ถ้าใครได้เข้าไปดูในเพจในเฟซของพระอาจารย์โดยตรงน่ะ เพิ่นจะเป็นสายนะคะ สายปฏิบัติธรรม แต่ว่าคนที่ชอบเสี่ยงโชคเนาะค่ะ มาขอพรในเรื่องโชคลาภนี่ก็จะจับเอานะคะ จับเอาคำเว้าหรือว่าเวลาปู่เขียนยันต์เขียนหยังนี่เนาะค่ะ มาเป็นมาเสี่ยงโชคกันนะคะนะแต่ว่าวันนั้นนะคะที่แอดเดินทางไปเนาะจ้ะอ่าก็เป็นเลขที่ปู่เขียนยันนี่คือ เก้าศูนย์สาม นะคะ เลขปู่เขียนยันให้ลูกศิษย์ลูกหาที่ไป เก้าศูนย์สาม และวันนั้นทางแอดแล้วก็ทีมงานนะคะนาฮิห้านารามานี่เนาะค่ะหลายๆช่องทีมงานนะคะลุงสอเนาะค่ะลุงสอผ้าโชคนะคะได้ไปแล้วก็รวบรวมเงินร่วมทำบุญกับปู่นะคะก็ได้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเนาะค่ะแล้วก็ก็เลยถวายปู่ปู่เพิ่นก็เลยยื่นขึ้นมาใบหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็พันหนึ่งปู่ให้ค่ากาแฟน้ำชากาแฟแต่ว่าทางทีมงานทางแอดนะคะกับบูนารัตมานี่ก็เอาเงินพันหนึ่งที่ปู่ว่าเลี้ยงกาแฟน่ะไปหยอดใส่ในตู้รวมทำบุญนำปู่คือเก่าเพราะว่าได้ถวายตั้งใจถวายทำบุญนำปู่แล้วเนาะค่ะแต่ธนบัตรเงินเนาะค่ะใบหนึ่งใบหนึ่งหนึ่งร้อยที่ปู่ว่าเอาไว้สร้างปู่จะเอาไว้ร่วมสร้างสถานปฏิบัติธรรมน่ะปู่เลยว่าเอ้านี่โชคของปู่เจ้าของ เอฟ ซี ปู่เจ้าเนาะค่ะเป็นเลขท้ายนะคะเลขท้ายเงินแต่ว่าก่อนก่อนก่อนที่จะปู่จะให้เลขท้ายเงินปู่ว่าเอาผู้ใดไปเขียนเลขใส่เงินหมู่เจ้าสี่เจ็ดอันนี้คือมีคนเขียนอีหลีแต่ว่าหมู่แอดบ่รู้บ่มีไผรู้เนาะค่ะแต่พอดีปู่เพิ่นรับเงินปู่ก็เลยเอ้าผู้ใดเขียนเลขให้สี่เจ็ดว่าซั่นแต่ว่าเลขท้ายเงินอ่ะสามสี่หกนะคะอันนี้คือเล่าให้ฟังเนาะค่ะคันเฮามีบุญมีดวงที่จะนะคะได้ร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ลินนะคะกะตัวเลขก็อาจจะอยู่ในนี้แต่ว่าหลายๆคนที่ไปอาจจะได้ตัวเลขไม่เหมือนกันเพราะว่าถ้าพูดตามความเป็นจริงแล้วนะคะพระอาจารย์ลินไม่ได้ใบ้หวยนะคะบ่ได้ใบ้เลขแต่ลูกศิษย์ลูกหาที่นับถือเพิ่นส่วนมากจะไปเปิดดวงนะคะเปิดดวงแล้วก็จะไปคล้ายๆว่าไปผู้ใดสิขายที่นะแม่ค่ะส่วนมากนะคะคนที่จะไปขายที่นะคะก็จะไปให้ปู่เพิ่นเปิดดวงเสริมดวงส่วนมากก็ได้ขายตามที่อ่าเว้าไว้นะคะปู่บางเทื่อปู่บอกว่าให้ได้ขายภายในสามเดือนจังซี้ภายในสามเดือนเพิ่นก็ได้ขายอีหลีลูกศิษย์ลูกหาก็ได้เดินทางกลับไปนะคะร่วมทำบุญร่วมสร้างสถานปฏิบัติธรรมกับปู่เนาะค่ะแล้วก็ส่วนมากก็จะไปขอพรนะคะขอเรื่องสุขภาพแล้วก็หน้าที่การงานนะคะของแล้วก็แล้วแต่ แล้วแต่คนที่จะไปขอนะคะไป ไป อธิษฐานขอนะคะอยู่อยู่ในวัดนะคะเป็นวัดป่าดอนบ้านเทือนอำเภอบ้านผือนะคะจังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะเพื่อว่าท่านใดที่ที่เขามารับชมใหม่นะคะอยากเดินทางไปกราบไหว้ขอพรหรือว่าอยากไปเสริมดวง เปิด ดวงชะตากับพระอาจารย์ลินนะคะก็สามารถเดินทางไปได้เนาะค่ะ ที่วัดป่านะคะปักหมุดไปเลยนะคะ ตั้ง จี พี เอส ไปพาไปหอดวัดเลยเนาะค่ะวัดป่าดอนบ้านเทือนอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเพราะว่า เอฟ ซี ขอมาแต่ว่า คุณเมื่อวานค่ะน้ำมนต์ของพระอาจารย์ลินศูนย์แปดเก้าจ้าหมุนเอาค่ะอ๋อเมื่อวานนี้พระอาจารย์เพิ่นไปทำพิธีอยู่สมุทรสงครามแม่นบ่ค่ะ สมุทรสงครามหรือสมุทรสาครนี่ล่ะสมุทรแต่ว่าสมุทรนี่ล่ะ อากาศ จำบ่ได้เนาะค่ะเมื่อวานนี่นะคะเพิ่นเดินทางไปนะคะ อ่าลูกศิษย์ลูกหานิมนต์เพิ่นไปเนาะค่ะ อ๋อคุณ คุณนุ่นนะคะคุณนุ่นติดตามเพจของพระอาจารย์เนาะบอกว่า เลขขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์ได้ศูนย์แปดเก้านะคะ อ๋ออยู่ที่แม่กลองเนาะค่ะแม่กลองนะคะที่พระอาจารย์เพิ่นไปเดินทางไปเปิดดวงให้ นะคะลูกศิษย์ลูกหาเนาะ อ่ะกับพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าอันนี้ เอฟ ซี เพิ่นคุณนุ่นเพิ่นแบ่งปันมานะคะเพราะว่ามีคนถามมาเนาะแอดไม่ได้ไปตามกันเลยยังบ่รู้เนาะค่ะเพราะว่ากับมั่วแต่ตามทางทางอุดรอยู่เนาะค่ะอยู่ที่สมุทรสงครามเนาะ ที่พระอาจารย์เดินทางไปนะคะเลขขันน้ำมนต์ศูนย์แปดเก้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนลงไลฟ์สดนะคะอ่ะ โค้งสุดท้ายปูกระเบื้องแตกนะคะปูกระเบื้องแตกเนาะ แคปหน้าจอเลยนะคะ อ่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะที่แอดนะคะนำมาเสนอ เอฟ ซี เนาะค่ะกับพิจารณาเบิงเนาะค่ะมักชอบอาจารย์ได้สำนักใดกะจังคอยนำไป อ่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนำไปหยิบจับลอตเตอรี่เนาะค่ะคันบ่มักบ่ชอบกะเลื่อนผ่านได้นะคะตัวเลขทุกตัวแอดก็ย้ำเสมอนะคะมีสิทธิ์มีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะคะส่วนตัวแอดเนาะค่ะทางช่องนะคะกับเป็นสื่อกลางนะคะในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนอกจาก บ่มักบ่ชอบ กะเลื่อนผ่านได้แต่ถ้า เอฟ ซี มักชอบอาจารย์ใดสำนักใดตรงกับความฝันเจ้าของกะสามารถนะคะนำไปพิจารณานะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเพื่อมีโชคเนาะค่ะ อ่ะจังใดแอดกะขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาให้กำลังใจแอดนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดตลอดนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ